ทุกคนถ้ำสวรรค์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปที่ถ้ำสวรรค์กันเลยนะคะ
ถ้ำสวรรค์มีความลึกมากกว่าพื้นดินนะครับทุกคน ซึ่งข้างในเป็นถ้ำเย็นนะครับ
เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันนะคะ
แล้ว ตรงนี้ก็ ทำไมถึงมาชื่อว่าถ้ำสวรรค์เพราะว่าที่ตรงที่มานะครับจะมีลิงและเสร็จแล้วก็ขั้นบันไดก็จะเยอะนะครับทำให้หอบหรือว่า เกือบจะเป็นลมได้นะครับแม่ผมเกือบเป็นลมแล้วนะครับ
<laughs> ไม่ที่เป็นลมเพราะว่าแบบแดดมันแรงด้วย แต่ว่าที่หายได้เพราะว่ามีต้นไม้
ใช่ ใช่ครับผมต้องสูดอากาศเยอะๆตรงนี้ก็คือที่ที่เอาไว้พักนะครับส่วนทาง
ต้นไม้เยอะ นี่เราอยู่ทาง อยู่ในศาลาที่พัก
ด้านขวาก็จะเป็นถ้ำพระศรีอานครับ ส่วนถ้ำนี้ก็คือถ้ำสวรรค์ที่เราคุ้นเคยกันครับซึ่งมีกล้องวงจรปิดตรวจจับไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้ำสวรรค์ถ้ำสวรรค์นะคะทุกคน อันนี้ก็คือมันจะเป็นศาลาให้พักก่อนที่จะเข้าไปถ้ำสวรรค์นะคะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ เห็นบันไดสีเหลืองๆตรงนั้นไหมครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็คงเป็นถ้ำแค่เล็กๆนั่นแหละ แต่เอาจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะ
ไป
เดี๋ยวผมถือกล้องไปเองครับ
ไป
คุณตากล้อง
ช่วงนี้ก็อย่าอันนี้สรุปให้เขาเห็นนะนี่ ช่วงนี้ ถือไปอย่างนั้นไม่ได้หนูต้องดูด้วยว่าแบบมันนี่ ช่วงนี้ถือไม่ได้หรอกหนูต้องเดินด้วยต้องถือด้วยมันอันตราย
นี่นะครับทุกคนความลึกมันเป็นลงไปเป็นเม็ดๆตอนนี้พ่อผมกำลังสำรวจอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะฝากไว้กับตากล้องนะครับ นี่ครับผมตากล้อง
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเข้าไปในถ้ำสวรรค์นะคะทุกคน
โอ้เช็
โชคดีระวังนะลูก นี่นะคะทางลงถ้ำสวรรค์นะคะทุกคน
ลงไปได้ไหมครับพ่อ
ลงได้สบายเลย
โอเคงั้น แบบว่าเอาตูดลงก็แล้วกัน
มีไฟใช่ไหม มีไฟใช่ไหม โอ้ข้างในมีไฟนะคะทุกคนนี่นะคะปากถ้ำนะคะ ปากถ้ำเข้าถ้ำสวรรค์นะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะบันไดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ทำแบบนี้ได้เปล่า
ข้างในมีไฟ
จะจับอันนี้ได้
ความลึกน่าจะประมาณกี่เมตรปะ
100 กว่าเมตรอ่ะเกือบ200
ฮะ
เกือบ200 เมตร
เกือบ200 เมตร ความลึกนะคะจากที่เราลงมา ตรงนี้นะคะทุกคน ลงไปข้างล่าง
พ่อ
ความลึกประมาณ200 เมตรนะคะ
คือถ้ำใหญ่สองถ้ำติดกัน
พาผมไปดูหน่อย
เออมันเป็นถ้ำใหญ่สองถ้ำติดกัน
อ๋อถ้ำใหญ่ก็คือทางดูเล็กนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะให้ทุกคนดูนะคะโอ้ นี่นะคะสุดยอดเลยค่ะทุกคน โอ้คุ้มค่าค่ะมาให้ได้นะคะทุกคน มาเที่ยวให้ได้เลยนะคะมาเที่ยวชมถ้ามีโอกาสมาเที่ยวชม มาได้เลยนะคะทุกคน ตรงถ้ำสวรรค์ เมื่อสักครู่ก็คือเรากะจะถอดใจแล้วนะคะเพราะ ว่าแม่เองเนี่ยก็คือจะเป็นลมแล้วนะคะเมื่อสักครู่
แม่ครับ
ครับ
ก็บอกว่าลงไปอีกเป็นร้อยร้อยเมตร
โอ้นี่นะคะแต่ว่าพอมาถึงแล้วคุ้มค่ามากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะมีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ มาชมความงามกันนะคะทุกคน ที่เรามาเนี่ยก็คือไม่มีใครเลยนะคะมีแต่เรานะคะ ด้วยนี่นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนลงไปนะคะ ไปชมความงามภายในถ้ำด้วยกันนะคะมีไฟนะคะทุกคน เขาเปิดไฟ เราให้ดูจากข้างบนเมื่อสักครู่ที่เราลงมา แล้วก็เนี่ยค่ะบันได ตอนแรกก็คือจะเป็นบันไดไม้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กแล้วนะคะทุกคน ปลอดภัย ค่อยๆไต่ลงไปเรื่อยๆนะคะนี่เป็นโพรงนะคะทุกคนแต่เมื่อสักครู่พ่อน้องโชคดีเนี่ยก็คือเขาบอกว่า ข้างในเนี่ยเป็นโถงใหญ่นะคะทางลงดูเล็กนะคะ แบบลอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคน พอเราลงจากบันไดเหล็กแล้วก็คือก็จะเป็นบันไดที่ บันไดดิน นะคะ
เย็นตรงนั้นน่ะเย็น
โอ้ตรงนี้เย็นเย็นมากเลยค่ะทุกคนเหมือนมีลมพัด มีเหมือนลมพัดออกมาปะทะเราแบบเย็นแบบเย็นมากๆเลย นี่แหละอุ้ยนี่แหละค่ะทุกคนนี่เรามุด นี่ลมพัดออกมาปะทะเรานะคะ อย่าให้ดูทางที่เรามาอีกครั้งนึงนะคะทุกคนเป็นรูคล้ายๆแบบเป็นช่องไม่ใช่เป็นรูเป็นช่องนะคะเป็นช่อง นะคะ เป็นช่องมาอย่างนี้นะทุกคน ตรงนี้แบบมีลมปะทะเรามา นี่เดี๋ยวเรา อันนี้เอาแผกกล้องไปให้ดูข้างในนะคะทุกคนนี่เป็นโถงนะคะข้างในนี่เป็นโถงกว้างนะคะทุกคน เขาติดไฟให้แล้วนะคะ กว้างอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
นี่แค่ชั้นแรก
นี่แค่ชั้นแรกนะคะทุกคน นี่แค่ชั้นแรก นี่ทาง นี่ <laughs> ทางเข้าที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะเนี่ยเป็นช่องแค่นี้เองแต่พอเราเข้ามานะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อย่างนี้เลยนะคะทุกคน เป็นโถงอย่างนี้เลยนะคะ ถ้ำสวรรค์ค่ะทุกคน พอมาถึงนี่แบบโหลมพัดเย็นจากเมื่อเหมือนจะเป็นลมเมื่อสักครู่ลมพัดเย็นๆก็แบบ ดีขึ้นนะคะ คุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคน โอ้นี่นะคะทุกคน นี่เป็นช่องเขาตามธรรมชาติแล้วค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ที่โถงอันเนี้ยที่พ่อน้องโชคดีกับน้องโชคดีเขายืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นแค่ชั้นแรกแต่มีชั้นลงไปอีกนะคะทุกคน นี่นะคะถ้ำสวรรค์ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน โอ้โห นี่นะคะ นี่เป็นช่องเขาตามธรรมชาตินะคะทุกคน อันนี้เป็นรากไม้ รากต้นไม้ เขาหยั่งลงมา ในข้างในนี่ก็คือก็จะมีไฟ เขาติดไฟไว้ให้แล้ว แล้วก็มีกล้องนะคะ มีกล้องวงจรปิดติดเป็นพักเป็นระยะระยะนะคะ เป็นช่วงๆ ตรงนี้เป็น โพรงถ้ำ ที่โดนน้ำกัดเซาะนะคะทุกคน ทุกคนอย่าไปยืนใกล้ๆนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบเป็นดินสไลด์ลงได้นะคะทุกคน เพราะว่าด้วยฝนตกเนี่ยก็คือพอฝนตกมานะคะ อย่างนี้นะคะทุกคน น้ำอาจจะกัดเซาะหน้าดิน นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนะคะ ตรง นี้นะคะพ่อน้องโชคดีเขาอยู่ตรงข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็คือ อาจจะเป็นดินสไลด์ลง เรา ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะคะ อันนี้เรายื่นโทรศัพท์ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ตรงบันไดอยู่ทางนู้นนะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ
ตรงที่แม่อยู่ก็คือชั้นแรก
นี่นะคะ อันนี้เขาติดไฟให้เป็น ตามทางนะคะ มีทางลงนะคะทุกคน โหสุดยอดเลยค่ะทุกคน ก็คือเมื่อสักครู่เนี่ยเราขึ้นมา ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราขึ้นมาบนภูเขา แล้วทีนี้พอเรา มาถึงบนภูเขาแล้วเนี่ยก็คือก็จะมีช่องให้ลงก็คือเป็นถ้ำ แล้วก็เราก็เหมือนไต่ลง อันนี้ก็คืออยู่ตรง กลางภูเขานะคะทุกคน นะคะ นี่นะคะ อันนี้บันไดนี้ก็คือเขา ทำลาดปูนเป็นบันไดให้แล้วนะคะ ทุกคนเดินเหยียบได้นะคะ มั่นคง
เลี้ยวมาทางขวาของแม่
ขอบคุณนะคะ ที่ให้มาเยี่ยมชม
แม่ที่แม่อยู่เมื่อกี้ที่แม่ถ่าย้คลิปอะ
โอ
ก็คือชั้นหนึ่งตอนนี้แม่อยู่ชั้นสองแล้วครับ
ครับผม อันนี้เรามาถึงชั้นที่2แล้วนะคะ ชั้นที่2
แล้วชั้นที่เราจะลงไปอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นสาม
ชั้นต่อไป ยังไม่สุดนะคะทุกคน ถ้ำนี้ก็คือยังลงไปได้อีกค่ะ อันนี้เราลงมาชั้นที่2 ชั้นที่2 อ๋อ
ถึงชั้นสองแล้วครับ
ทุกคนคะ ที่เมื่อสักครู่ที่เรายืนอยู่ตรงชั้นที่1ที่เราแพกล้องมาให้ดูอ่ะ ก็คือทางวัดเนี่ย เขาใช้ ซีเมนต์ปูนซีเมนต์อ่ะ ฉาบก้อนหินไว้แบบให้มันติดกันนะคะทุกคน ทุกคนเดินมาได้นะคะ รับรองไม่มีดินสไลด์นะคะ ทุกคน เนี่ยเนี่ยนะคะ
ไม่มีดินสไลด์เลย
ใช่ ก็คือเขาฉาบไว้แล้ว ป้องกันนะคะ รับรอง
ต่อไปชั้นที่เราจะลงไปก็คือชั้น3นะครับทุกคน
แบบความปลอดภัย ปลอดภัยมากเลยค่ะทุกคน
ชั้น 3จะเป็นถ้ำเย็นนะครับชั้นแรกจะเป็นชั้นร้อนชั้นที่2จะเป็นชั้น ที่เย็นขึ้นมานิดนึง
โอ้ใช่โอ้เย็นมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ น้องโชคดียืนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน
ส่วน
แต่พอดีว่า ตัวเราเองอ่ะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยังเดินไม่ถึงน้องโชคดี แต่ว่าไอเย็นเนี่ยปะทะเข้ามาเลยนะคะทุกคน
ชั้น3ก็คือชั้นที่เย็นที่สุด
แบบเป็นไอเย็นเลยนะคะ ไอเย็นเหมือนเราเปิดตู้เย็นอ่ะทุกคน
ทุกคนครับ ทุกคนครับ ตากล้องครับผมขอคุยกับทุกคนหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ชั้นแรกจะเป็นชั้นที่อากาศร้อนครับชั้นที่2ก็คือจะเป็นชั้นที่เย็นขึ้นมานิดนึงครับ
ครับ
ส่วนพอมาถึงตรงตากล้อง
โอ้เย็นมากๆ
นะครับมันก็จะมีเริ่มมีลมเย็นแล้วนะครับส่วนชั้น3ครับจะเย็นเท่ากับแอร์ในโรงแรมเลยครับ
โอ้ <laughs> น้องโชคดีบรรยายได้แบบใช่ค่ะยัง
แต่ข้อเสียก็คือต้องระวังแมงป่องถ้ำครับ
อ๋อใช่ค่ะต้องอันนี้เป็นธรรมดานะคะทุกคนก็คือเราก็ต้องคอยระวังนะคะเพราะว่าอันนี้เขาอยู่ในถ้ำนะคะทุกคนเป็นถ้ำตามธรรมชาตินะคะ
มาเลยครับเชิญครับ
ก็คือเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนเราเปิดตู้เย็น <laughs> เหมือนไอเย็นจากตู้เย็นแบบมาปะทะแบบเป็นพักๆเลยค่ะทุกคนอู้แบบนั่งอยู่ตรงนี้แบบเย็นมาก
เชิญ เชิญครับ คุณตากล้องครับ
ครับผมไปกันครับ ไปต่อเลยครับผม
นี่คือชั้น 3คือชั้นที่ เย็นเท่าแอร์บ้านเรานะครับคุณตากล้อง
ใช่ใช่ เย็นเท่าแอร์เลยค่ะทุกคนจริงค่ะจริงอย่างที่น้องบอก ก็คือลมปะทะมานี่แบบเย็น
ระวังน้ำนะครับ
ครับผมไปเลยลูก
ระวังน้ำ
นี่นะคะเขาจะติดไว้ให้ที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะทุกคนนี่อย่างนี้นะคะอันนี้ชั้น3นะคะโอ้ทุกคน เดี๋ยวนะคะ หินในนี้นะคะทุกคนลักษณะเป็นหินปูนนะคะแล้วแบบเมื่อฝนตกมาเนี่ยก็คือเขาจะมีการกัดเซาะตามธรรมชาตินะคะทุกคนดูลายนะคะ
คุณตากล้องครับ
ดูลายหินนะคะทุกคนนี่คือการกัดเซาะของน้ำตามธรรมชาตินะคะการกัดเซาะของน้ำฝน
คุณตากล้องครับ คุณตากล้อง
พอน้ำฝนตกลงมาครับผม นี่นะคะทุกคน อู้แบบ ยิ่ง นี่นะคะน้ำ
ระวังลื่นนะครับ
ครับผม
เพราะมันคือฉี่ค้างคาว
อ๋อ มันเป็นน้ำฝนหรือเปล่าลูก นี่นะคะทุกคน
ฉี่ค้างคาวครับ
โอ้ฉี่ค้างคาวไม่เยอะขนาดนี้หรอกลูก ไปนะคะไปต่อ
แต่ค้างคาวมันมีหล ตัวนะ
โอ้ตรงนี้ สุดยอดเลยค่ะทุกคน ตรงโน้นเป็นบันไดขึ้นนะคะบันไดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแต่โถงนี้แบบโอ้สุดยอดเลยค่ะแบบสวยมาก
พ่อแล้วถ้าเราขึ้นไป ถึงตรงนั้นเราจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ ทุกคนโถงตรงนี้เป็นโถงใหญ่นะคะมีพระพุทธรูปนะคะทุกคน
ต้องมีอะไรไหม
โอ้ทุกคนนู่นนะคะ ผนังถ้ำอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน ผนังถ้ำตามธรรมชาตินะคะทุกคนนู่นอยู่ตรงนู้นเลย
พ่อลืมสั่ง
อันนี้เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะก็คือเรามาจากทางนี้นะคะทุกคนนี่มาจากทางนี้ แต่ว่าถ้า เราจะกลับหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเราไปทางนู้นก็ได้นะคะตรงที่เป็นช่อง สว่างๆนะคะทุกคน
พ่อเห็นยัง
โอ้ขอบคุณนะคะ ที่
ถ้าเราขึ้นไปเรา
ให้มา เยี่ยมชม
สามารถไปบรรลุอีกขั้นหนึ่งได้หรือเปล่า
โอ้ ตรงนี้คือ โอ้ยแบบสุดยอดเลย
แม่เอาจริงๆนะมันยังมีทางขึ้นมากกว่านี้อีก
<laughs> ครับ โอ้ทางขึ้นตรงนี้ก็มีนะคะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะ
ตรงด้านหลังแม่ก็มี
โอ้ทางขึ้นเยอะนะคะขึ้นได้หลายทาง มาได้หลายทางทุกคนแล้วแต่ทุกคนมาสะดวกมาทางไหนเลย
มันไม่ได้เชื่อมต่อ
นี่ป้าแล้วตรงนี้ล่ะ ช่องนี้ไปยัง อันนี้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนนะคะทุกคน
งั้นเราไปกัน ไปพักกันก่อน
นี่แหละค่ะทุกคน
แม่ยังไม่ไหว้
แม่
อู้ทุกคน
เอาจริงๆนะ เนี่ยดูดิ
สวยมากๆเลย
นี่ดูตรงบันได